กลุ่มงานวิเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศชุมชน Big Data คืออะไร สำคัญอย่างไร Big Data เป็นเทคโนโลยีที่ออกแบบให้สามารถรองรับการจัดเก็บการวิเคราะห์ และการใช้งานข้อมูลที่มีปริมาณมากอย่างเป็นระบบ และเกิดประโยชน์ในการวางแผนตัดสินใจ การคาดการณ์ การพัฒนาองค์กร และบริการที่มีประสิทธิภาพ ระบบ Big Data กรมการพัฒนาชุมชน เกิดจากการนำข้อมูลจาก ยี่สิบห้า ฐาน มาวิเคราะห์ บูรณาการ และนำเสนอข้อมูลที่วิเคราะห์ในมุมมองที่เชื่อมโยงข้อมูลหลายมิติ เพื่อบ่งชี้ความสัมพันธ์ของข้อมูล การเปรียบเทียบ ระดับการพัฒนา วิเคราะห์สถานการณ์และศักยภาพ และคาดการณ์แนวโน้มของข้อมูลบ่งชี้การพัฒนาชุมชน โดยมีรูปแบบการแสดงผลข้อมูล รูปแบบ Dashboard จี ไอ เอส อี ไอ เอส ผ่านการวิเคราะห์และนำเสนอใน สี่ มิติ คือ มิติคุณภาพชีวิต มิติเศรษฐกิจ มิติทุนชุมชน มิติความเข้มแข็งชุมชน หมู่บ้าน ทั้งนี้ Big Data ได้ถูกนำไปวิเคราะห์และใช้ประโยชน์ใน สาม รูปแบบ หนึ่ง Big Data เพื่อบริการงานพัฒนาชุมชน สอง Big Data เพื่อการพัฒนางานพช สาม Big Data สนับสนุนการปฏิบัติงาน และได้ต่อยอดบริการอีก สอง บริการ ดังนี้ หนึ่ง แพลตฟอร์มบริการประชาชน คลิกชุมชน เป็นบริการดิจิทัลที่รวบรวมบริการข้อมูลชุมชนสำหรับประชาชน เพื่อใช้ประโยชน์ในการวางแผนพัฒนาคุณภาพชีวิต กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ เพิ่มความรู้ และส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน ไม่น้อยกว่า สิบสาม เมนู คือ หนึ่ง ช็อปชุมชน สอง โอท็อป Today สาม กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สี่ ความรู้ชุมชน ห้า ปราชญ์ชุมชน หก มีทุน เจ็ด หนึ่งร้อยแปด อาชีพ แปด ซี ดี ดี พาเที่ยว เก้า โคกหนองนา สิบ เชื่อมชุมชน สิบเอ็ด ดูคนไทย สิบสอง ดูชุมชน สิบสาม Big Data สอง แพลตฟอร์มเพื่อการบริหารและการปฏิบัติงาน ซี ดี ดี พกพา เป็นการรวบรวมบริการข้อมูลสำหรับผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเพื่อใช้ในการสนับสนุน ติดตาม บริหารจัดการ กำหนดแผนงาน กิจกรรม โครงการ ไม่น้อยกว่า สิบห้า เมนู คือ หนึ่ง Big Data สอง ดูชุมชน สาม ตำบลเข้มแข็ง สี่ ผลใช้จ่ายงบ ห้า เอช อาร์ เอ็ม เอช อาร์ ดี หก เค พี ไอ เจ็ด โอท็อป แปด ซี ดี ดี พาเที่ยว เก้า ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา สิบ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สิบเอ็ด กองทุนแม่ของแผ่นดิน สิบสอง ข้อมูลจปฐ สิบสาม ศูนย์ข้อมูลกลาง สิบสี่ คลังสื่อ พี อาร์ สิบห้า ทีวีพช.